โอ้ยทุกคนค่ะ คลิปนี้เราจะมามอย Official Trailer จาก ไอฉีอี้ กันนะคะ เพิ่งปล่อยออกมาวันนี้เองนะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนได้รับชมกันหรือยัง แต่ว่าถ้ายังเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ให้ในช่อง description ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ในคลิปค่ะเปิดมาที่หนุ่มจีนคนหนึ่งเปิดดูทีวี แล้วก็เจอคลิปในช่อง LILIFILM ซึ่งเป็นช่อง YouTube ของน้องลิซ่ากำลังเปิดอยู่ ความน่ารักของพี่อ้ายคืออะไรรู้ไหมคะทุกคน นางโปรโมท LILIDANCE ให้น้องลิซ่าไปในตัวเลยเว้ย เออ เป็นไง บอกแล้วนะคะว่านี่คือลูกเมียหลวงชัดๆ นี่คือลูกเมียหลวงตัวจริงนะ สงสัยเห็นเจ้าของช่องนี้อินดี้ไปหน่อยนะคะ ไม่ค่อยได้โปรโมทช่อง YouTube ของตัวเองเท่าไหร่นัก พี่ไอ้นางก็เลยจัดหนักให้ลูกสาวคนโปรดเสียหน่อย ก็เลยจัดคลิป LILIDANCE นะคะ เข้ามาใน Official Trailer นี้ซะเลย ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าโปรโมทเก่งนะคะ โปรโมทได้เก่งมาก หลักสูตรนี้ต้องมาแล้วนะคะ ก็คือ tie-in อย่างไรให้แนบเนียน เพราะบอกเลยว่าโปรโมทได้ดีกว่าเจ้าของช่องเขาอีกนะคะเนี่ย แล้วก็ในคลิปนี้นะคะ หนุ่มจีนคนนี้กำลังรับชมน้องอยู่ดีๆ ใช่ไหมทีวีสัญญาณก็ขาดไป ก็เลยแบบไปหาอุปกรณ์แล้วก็ใส่อะไรต่างๆ มาช่วยแบบทำตัวรับสัญญาณแล้วก็บินโดรนขึ้นไปซะเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในที่สุดเนี่ยทีวีก็ติดอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับน้องลิซ่าได้ออกมาบอกว่า Welcome to Channel nine you can get everything you want here.
Welcome to Channel nine. You can get everything you want here.
สี่วิค่ะทุกคน เห็นน้องแค่ สี่ วิเท่านั้น Oh my god ตอนแรกนี้แบบแอดคิดในใจเลย เออนี่มันคือ Official Trailer Mentor Lisa อะไรวะเนี่ย แต่ดีใดค่ะ เราไม่โกรธพี่อ้ายไง เพราะว่าพี่เขาแบบโปรโมท LILIFILM ให้ลูกเราถูกต้องปะ เออ จากนั้นนะคะพี่อ้ายเขาก็เลยปล่อยคลิปเพิ่มมาอีกหนึ่งคลิปที่มี Mentor Lisa โผล่มาให้แฟนๆได้เห็นกันในเวลา เจ็ด วินาที แต่เป็น เจ็ด วิที่บอกกันตรงเลยว่าวันนี้คือ Made My Day ให้แอดมากเลยนะคะ ในขณะที่ mentor แต่ละคนเดินออกมาด้วยลุคเท่ๆ cool ๆนั้น เด็กน้อยวัย สาม ขวบก็ได้โผล่มาบนหน้าจอยักษ์นะคะ พร้อมทักทายเหล่า mentor ว่า Hello so guys what are we doing today? โอ้ยเสียงหนูตะมูตะมีมากค่ะลูก ทำไมแบบถึงน่ารักอะไรได้ขนาดนี้อะเวลาที่หนูเจอ trainee หนูอย่าทำเสียงตะมุตะมิแบบนี้นะคะลูก ทำเสียงโหดๆเข้าไว้นะ ขอโหดๆเข้าไว้นะ ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ เพราะว่าแฟนๆหึง หึงน้องนะคะ แต่จริงๆอะเชื่อป้าว่าถ้าตอนน้องได้สอนจริงๆอะโหมดน่ารักแบบตะมุตะมิแบบนี้ มันก็ไม่ค่อยมีให้เห็นหรอกค่ะ คือน้องเขาก็จะปรับอัตโนมัตินะ ไปแบบสู่โหมดจริงจังทันที เข้าสู่แบบครูพี่เสือสุดโหดทันทีอะไรประมาณนั้นน่ะ ซึ่งเป็นลุคที่แอดชอบมาก แอดชอบความจริงจังนะคะ ชอบความ fierce ของน้อง มีความรู้สึกว่าน้องเท่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แบบรู้สึกมาตลอดเลยคือเรามีความรู้สึกว่าเราตามผู้หญิงคนนี้แบบไม่มีเบื่อเลยอะเป็นคนที่มีหลายมิตินะคะ แล้วก็มีหลายอารมณ์ จะสวยจะเท่จะหลัวจะน่ารักจะเซ็กซี่หรือจะอ้องอ้องเออเออแบบเด็กน้อยวัยสามขวบ ก็เป็นได้หมดนะคะสำหรับ LALISA MANOBAL นะ เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนอย่าลืมเก็บเสียงไว้หวีดกันในวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะคะ สิบเจ็ด มันเป็น Extra Special Episode นะคะ ก็คืออีก สอง วันเท่านั้นที่เราก็จะได้เจอน้องแล้ว แต่นี้แอดไม่รู้นะว่าวันที่ สิบเจ็ด นี้น้องจะได้มีแบบ Airtime เยอะไหมอะไรยังไง ยังไงเราคงต้องมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ